คนผู้ฮ้ายมาตัดกล้วย เห็นบ่พี่น้อง กล้วยสุกคาเครือก็มีเด้อจ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่ หลาย หลาย สุกคาเครือ ได้หลายเครือคักพี่น้องค่ะ ไป บัดนี้เฮาก็สิไปเอา เฮาก็ตัดกองไว้ กองไว้ เป็นหม่อง เป็นหม่อง ก็สิขึ้นเมือกินข้าวงายก่อน บ่ทันได้กินข้าวงายอยู่พี่น้อง มาตัดแต่เช้า ก็เปียกอะเนาะฝน พยายามน้ำย้อยแล้ว นี่ ปู้นกองอยู่ทางปู้น พี่บัดนี้ ตัดไว้เป็นหยานๆ แล้วเราก็เก็บเอา <laughs> อันนี้เอาไปบ่ ได้กล้วยบ่แก่เด้นี่ มันล้ม เอาบ่ เก็บขึ้นแล้ว จับให้แน่ นี่จับหม่องนี่ หม่องนี่ ไป ย่างเอาดอก บ่ฮู้เฮิงบ่มี เฮิงบ่ บ่ฮู้ สดชื่นแฮงพี่น้อง เพราะเฮาได้ย่างออกกำลังกาย มันก็เหงื่อออกได้ล่ะ มันก็มีแฮง เห็นบ่ เสียงน้ำไหลพุ้นน่ะ บรรยากาศดีให้ เฮามักแบบนี้ มีแฮง ยามมื้อเช้าก็เหงื่อออกเลยอะ บักหุ่งต้นเตี้ยๆ ก็เป็นหมาก เป็นหน่วย ตัวนี้มันเป็นหยัง
ต้นล้ม
เนาะ บักหุ่งคือมีอันหอยทาก หอยทากมาเลียมาอันนั้นมัน อึบ ไป ได้เยอะอยู่ ไป เลย ใบกะเพราสิเก็บเอาอยู่ งาม งามแฮง ไป พี่น้อง ไปเมือหากินข้าวกินน้ำก่อนไป ตอนนี้จ้ะ